ไม่ได้เจอกันอีกนาน เขียนข้อความถึงคุณไว้ ตอนนี้เราสองคน คงยังไม่ได้เป็น วัยรุ่นวันนี้ คนไทยทุกคนในซิดนีย์อยู่กับผมเต้ StayHigh นะฮะ เราอยู่ในช่องของ StayAus นะ วันนี้มีแอปพลิเคชันอันหนึ่งเกี่ยวกับการประเมินของตัวเองนะเขาบอกว่าขอเวลา เจ็ด นาทีย้อนดูการเจริญเติบโตของคุณกันนะครับ ของกสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะกสศเราช่วยทุกคนนะครับให้ใช้เวลาใน เจ็ด นาทีเพื่อคุยกับตัวเอง แล้วก็ส่งต่อวิชาของชีวิตของเราให้กับ ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ใครที่ดูมาถึงวินาทีนี้นะครับ ให้โพสต์ไว้นะครับผมแล้วก็ไปลองเล่นแอปนั้นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าดูคลิปจนจบมันจะเฉลยว่าแอปนี้คืออะไรนะครับผม อ่ะยังไม่ไปอีก ไปดิ ถ้าทุกคนที่ทำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแชร์ใต้โพสต์ของผมนะครับว่าผลที่มันออกมาเป็นอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกไว้ยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันคำเตือนนะฮะ เว็บนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้สึกและความจำที่คุณเนี่ยมีมีในวัยเด็กนะครับผม หากคุณมีสภาวะจิตใจยังรับมือกับสภาวะทางอารมณ์ลบของตนเองได้ไม่ดีเนี่ยนะฮะคุณรู้สึกไม่สบายใจระหว่างการเล่นสามารถหยุดเล่นได้ตลอดเวลานะครับเขาบอกไว้การดูแลหัวใจตัวเองนั้นสำคัญกว่านะครับ ไม่ใช่ของใจของคนอื่นนะจ๊ะ เนื้อหาผ่านเว็บนี้นะครับผลงานในการออกแบบก็จะสื่อสารเพื่อการเล่าเรื่องผ่านประสบการณ์ของผู้เล่นนะครับ ซึ่งมีส่วนร่วมด้วยนะฮะไม่ใช่แบบทดสอบถามทางจิตวิทยานะครับ หรือว่าโหราศาสตร์ใดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันแตะเพื่อไปต่อ วิชาชีวิตนี่ขึ้นมาเพจแรกเลย งานนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิชาชีวิต หน้าที่สองก็จะ pop up ขึ้นมาว่าให้คุณใส่ชื่ออายุเพศ ใส่ชื่อก่อนนะครับ ใส่ชื่อเล่นนะฮะรอลงมาด้วยบรรทัดที่สองคืออายุนะครับ ขอให้ใช้ข้อมูลจริงนะครับ อย่างที่บอกกันไว้ เราจะได้รู้ว่าการวิจัยนี้มันจะออกมาเป็นแบบแบบไหน แต่หน้าจอเพื่อไปต่อนะครับ หลังจากนี้เข้าสู่การ ทำแบบทดสอบแบบจริงจังนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด มีนกบิน ขอกดแท็บไปด้วย คุณได้โอกาสหยุดพัก จากชีวิต เหมือนทุกๆวันที่คุณใช้อยู่ คุณว่าโอกาส ของวันนี้เป็นยังไง แล้วก็จะมีบล็อก คำตอบสามบล็อกให้เราเลือกนะครับ ให้ทุกคนไปเลือกกันเอาเองนะครับผม หาวันนี้แดด คุณ แหงนหน้ามองขึ้นฟ้า ตอนนี้คุณกำลังนั่งอยู่บนรถ รถคันนี้กำลังแล่นย้อนกลับ ไปยังที่ที่คุณจากมา มันจินตนาการตามไปเรื่อยๆนะครับ เรากำลังย้อนเวลากลับบ้าน ที่ที่คุณอยู่ตอนวัยเด็กกันนะครับตอนนี้เรานั่งรถไป ได้ความรู้สึก เมื่อคิดถึงบ้านนะหลังนี้คือ เออจริงว่ะ เอาจริงผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับบ้านนะเพราะมีแม่อยู่ที่นั่นนะครับ <laughs> รถจอดลงที่จุดเริ่มต้น บ้านที่คุณเห็นยังเหมือนเดิม กับความทรงจำล่าสุดของคุณที่คุณจำได้ เพราะนี่คือสถานที่ในความทรงจำของคุณ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆและไม่ค่อยดีครับ แต่ที่นี้ ก็คือ ที่ที่คุณโตขึ้นมา บ้าน ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ แค่ขนลุกเลยสัส ถึงหน้าบ้านแล้วเปิดประตูเข้าไปคุณเปิดประตูเข้าไปในบ้าน กวาดสายตาไปทั่วบ้านแล้วคิดถึงบรรยากาศเดิมๆที่มัน เคยเป็นสมัยตอนสมัยเด็กๆของคุณนะครับ ยังจำได้ไหม ว่าสิ่งที่คุณชอบในทำในวัยเด็กนั้นคืออะไร ผมเป็นคนหนึ่งที่จำได้ทุกอย่างนะครับผมจะตอบว่าผมจำได้ เช่นคนที่มีฝันนี่น่าจะจำได้ สิ่งที่คุณชอบทำในวัยเด็กก็คือ ถ้าเป็นผมผมก็จะ วิ่งเล่นหาว่ายน้ำตกปลาทำภาษาเด็กบ้านนอกนะครับคุณก็ต้องพิมพ์คำตอบของคุณเข้าไปวิ่ง เล่น หมา บ้า ขับ จับทุกคนเด็กเจนนี้จะรู้จักไหมวะ ถัดไปคุณก้าวเดินต่อไป และหยุดตรง ที่โต๊ะหนังสืออย่าลืมนะครับว่าเรากลับบ้านและเราอยู่ในบ้านกันอยู่ตอนนี้ บนโต๊ะของคุณ มีหนังสือเล่มหนึ่งวางไว้อยู่ คุณเปิดหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอ่าน ภายในมีลายมือของคุณที่คุ้นเคย เขียนข้อความถึงคุณไว้ โอเคสวัสดีเต้ ช่วงนี้ชีวิตเป็นไงบ้างโห โอเคผมกำลังกลัวความเปลี่ยนแปลง ถัดไปครับ สิ่งที่เธออยากจะทำตอนเด็ก ตอนนี้เธอได้ทำหรือยัง ผมว่าคำถามนี้น่าจะเกี่ยวกับความฝันหรือว่า attitude ในสมัยตอนเด็กๆนะครับ ผมจะพูดว่าผมทำมาแล้วครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เหมือนอ่าแอปพลิเคชันเขาก็จะคุยตอบโต้กับเราไปไปไปด้วยนะ ยังชอบวิ่งเล่นหมาบ้าขับจับอยู่หรือเปล่า ผมจะถ้าถ้าตอนนี้อายุสามสิบแล้วผมจะบอกว่าเฉยๆแล้วนะ นี่ ขอถามหน่อย เธอชอบตัวเองในตอนนี้ไหมเชี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมใช้คำว่าไม่มั่นใจแล้วกันแล้วถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนะตอนเธอยังเด็กกว่านี้ เธอชอบตัวเองตอนนี้ หรือตอนเด็กมากกว่ากัน ในกระดาษนี้คุณพบตัวเองในวัยเด็ก ซ่อนตัวอยู่ โปรดคลิกหน้ากระดาษ อย่างเชื่องช้า และใช้เวลาตรงนี้พูดคุยกับตัวเองในวัยเด็ก เราจะไปคุยกับตัวเองในสมัยเด็กนะครับ คุณคิดว่าเด็กคนนี้คือตัวคุณในช่วงอายุไหน ก็สักประถมแล้วกันภาพที่จำได้จะวิ่งเล่นหมาบ้าขับจับกับเพื่อนๆนะปสี่ปห้าไม่ได้เจอกันอีกนาน <laughs> เอาจริงๆพอเวลาเขาตอบกลับมา มันทำให้เราฉุดคิดเหมือนกันนะ มันภาพในหัวมันมันโผล่ขึ้นมาในบางความทรงจำบางส่วนนะครับ เล่าให้เขาฟังทีว่าตอนนี้คุณกลายเป็นผู้ใหญ่แบบไหนแล้ว Describe เป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นใจ <sighs> มันยากไหมนะ กับการโตขึ้น โตไม่ยากนะครับ ผมว่าการเจริญเติบโตหรือว่าโตด้วย attitude ไม่ยาก กว่าจะโตมาได้ขนาดนี้คุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง ผมเฮ้เซนซิทีฟ พัง เด็กคนนี้กำลัง กังวล เกี่ยวกับการโตขึ้น ช่วยทำให้เขารู้สึกดีขึ้นหน่อย เล่าให้เขาฟังที ว่ามันจะมีเรื่องดีๆ ที่เราให้เขาไปเจอในอนาคตบ้าง แน่นอนครับ ด้วยใจ เหมือนนะ เหมือนเด็กคนนี้รู้สึกแล้วหรือยัง จะมีอีโมจิอ่าเป็นรูปภาพนะ สังเกตถ้าคุณถ้าคุณเล่นไปด้วยได้ได้ได้โปรดดูภาพของเด็กคนนั้นไปด้วย จะรู้ว่าเขารู้สึกอะไร ใช่รู้เด็กคนนี้รู้สึกดีขึ้นบ้างแล้ว สักวันหนึ่ง เด็กคนนี้จะเติบโตมาเป็นคุณ ในขณะที่ผมตอบคำถามอ่าเซนซิทีฟที่เกี่ยวกับตัวเองที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังมามันมันดาวนะครับ แต่พอได้พูดถึง สิ่งดีๆที่เกิดขึ้น เพียงแค่วินาทีเดียวมันก็สามารถเปลี่ยนความรู้สึก ข้างในข้างในได้นะ แป๊บเดียวเลย ในโลกนี้ คงไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนี้จะเติบโตไปเจออะไร ได้ดีกว่าคุณ และ คำถามสุดท้าย คำถามสุดท้าย ก่อนที่คุณ จะไม่ได้เจอเด็กคนนี้อีก ช่วยให้กำลังใจเด็กคนนี้ ในการเติบโตขึ้นมาหน่อย ทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนเรากำลัง ให้กำลังใจตัวเอง นะ มันเร็วมากเลยนะ ขอให้ ซึ่งผมผมผมคิดอย่างนี้จริงๆนะ ก่อนที่คุณจะต้องไป เด็กคนนี้มีอะไรจะพูดกับคุณ โอ้ หัวใจที่เองมีอยู่ มันเข้มแข็งและแข็งแรงมาก ขอเองเชื่อมั่นในใจที่เรามี และขอบคุณ มากนะพี่ที่พยายามมาตลอด <laughs> เก่งเก่งมากๆที่โตที่โตมาได้ขนาดนี้นะเชี่ยหรอไอ้เหี้ยขอโทษขอโทษครับ เหนื่อยไหมกับการโตขึ้น อ่าเหนื่อยครับ ไหวไหม มีอะไรที่คุณอยากจะขอโทษตัวเอง จากการเติบโตที่ที่ผ่านมาบ้างไหม ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เพิ่งเพิ่งผ่านมา เอาหัวใจไปไปไว้ให้คนอื่นแล้ว ดูเหมือนว่า อ่าพี่จะผ่านเรื่องราวมาเยอะมากมายเลยนะ ตอนนี้เราสองคน คงยังไม่ได้เป็นคนแบบที่เราอยากจะเป็น หรือว่าบางทีก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ ว่าอยากเป็นคนแบบไหน แต่ไม่เป็นไรนะ ยังทำไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมา ไม่ได้พยายามมาโดยตลอดนะ เก่งมากนะ ที่ผ่านมาได้ขนาดนี้ ต่อจากนี้ก็พยายาม เข้านะพี่ อย่ากดดันตัวเองมาก ถ้าไม่ไหวเมื่อไหร่ โอ้ย ให้เรากลับ วิ่งเล่นแบบว่าขับจับกันอีกนะ เหมือนเมื่อก่อนไง เขาจะคอยอยู่ข้างๆพี่เอง คุณไม่สามารถ ย้อนหน้ากระดาษ ที่พลิก ไปต่อเรื่อยๆได้ หน้ากระดาษนี้จะหยุดลงที่หน้า ยี่สิบเก้า ตัวคุณในวัยเด็กได้หายไปแล้ว สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ตลอด ยี่สิบเก้า ปี ที่เติบโตมา คงมีแต่เรื่องดีและไม่ดี แต่ความทรงจำทั้งหมดนั้นน่ะ มันหล่อหลอมให้คุณเป็นคุณทุกวันนี้ ขอบคุณมากนะ ทุกการเติบโต ทุกการเปลี่ยนแปลง ที่ผ่านมา คงให้ให้บทเรียนคุณมากมาย ชีวิตที่ผ่านมาสอนให้คุณรู้อะไรบ้าง Perfect ถัดไปครับ ข้อความนี้คือบทเรียนชีวิตอันมีค่าที่ต้องใช้กว่า ยี่สิบเก้า ปีจากการกรอง โอ้ย ออกมาคุณอนุญาตให้เราเปิดเผยข้อความนี้ทั่วไปเพื่อได้เรียนรู้ไหม ผมยินยอมนะ ผมยินยอมนะครับ คุณคิดว่า บทเรียน ชีวิตนี้ คือวิชาอะไร ผมใช้คำว่า ผิดพลาดครับผม เพราะผมเชื่อว่าการผิดพลาด นั้นคือความสำเร็จในข้างหน้า พลิกหน้ากระดาษต่อไป และยังจะคงพลิกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าหนังสือเล่มนั้นจะจบลง ไม่มีใครรู้หรอกว่าหนังสือเล่มนี้ จะพาบทเรียนอะไรมาให้คุณอีกนะ แต่ โตต่อไปนะ ตัว ฉันเอง หนังสือถูกปิดลง นี่คงถึงเวลาที่คุณจะกลับไปใช้ชีวิตอีกครั้ง ก่อนที่คุณจะก้าวออกมาจากบ้าน นี่ไง ของที่ระลึกจากการกลับบ้าน เออชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อ perfect แต่เราเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขต่างหาก วิชาของเต้ครับ ขออนุญาตแชร์คลิปนี้ถ้าเป็น แรงบันดาลใจของใครหลายๆคนที่มีความฝันหรือว่ามี passion หรือว่า ต่อสู้กับชีวิตหรือความ เป็นอยู่ของสังคมหรือว่าเจออะไรที่มัน เอ่อใช้ค้อนทุบหัวเราที่โดยที่เราไม่อยากจะ ไปพบเจออะไรกับเขาผมแนะนำให้ลอง เล่นหรือว่าใช้แอปพลิเคชันนี้ คุณจะได้กลับบ้าน ลองครับขอให้ลอง <laughs> คุณได้กลับบ้านคุณได้เห็นพ่อแม่และคุณได้เจอเพื่อนคุณ คุณจะไปเจอความทรงจำเก่าๆที่คุณไม่คิดว่ามันจะโผล่ขึ้นมาครับเช่นเคยขออนุญาตย้ำอีกครั้งถ้าใครมี ความรู้สึกที่เซนซิทีฟหรือว่า ยังมีปมอยู่ในหัวใจ ก็แนะนำว่ายังไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับแต่อีกอีกหนึ่งบทหัวใจของผมเมื่อสักครู่นี้ได้บทเรียนอย่างหนึ่งมาคือมันได้ปลดล็อก มันได้พูดความทุกข์ที่มันเป็นปมอยู่ในใจออกมาจริงๆนะครับ โอเคครับยังไง ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ใครที่ได้ลองเข้าไป ตรวจวิชาชีวิตนี้แล้ว แชร์นะครับ เอามาแปะไว้เอามาแชร์ไว้ให้คนอื่นได้เป็นแรงบันดาลใจ ให้คนอื่นได้รู้ถึงความสุขความทุกข์ ของมนุษย์ในแต่ละตน นะครับผม เช่นเคยนะครับ อย่าลืม กด sub กดแชร์ แล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวัน เพราะคนเราไม่ได้เกิดมา เพื่อที่จะ perfect แต่เพื่อที่จะมีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีครับ